นิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้มาใส่วิกบ๊อบน่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ชื่อรุ่นรหัส 4842 นะคะ เป็นสีมะขามนะคะ เป็นหนังหัวแสกข้างนะคะ ตัวนี้ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ คุมเน็ตเก็บผมนะคะ ที่แม่ค้าใส่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เน็ตเก็บผมก็จะแถมคู่กับตัววิกให้นะคะ นี่นะคะ แป๊บนึงนะคะ หนังหัวแสกข้างนะคะ ตัวนี้น่ารักมาก ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ ช่วงปลายก็จะออกแบบงุ้มๆนิดนึงไม่ได้ตรงจ๋านะคะ ทรงน่ารักมากๆนะคะ นี่เราปัดได้เลย เอียงนิดนึง เพราะว่าหนังหัวเขาเป็น ทำออกแบบมาเป็นเอียงข้างนะคะ หนังหัวแสกข้างนะคะ รหัส 4842 สีมะขามนะคะ ให้เรียกว่าสีมะขามจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ เพราะว่ามันคล้ายๆมะขาม <laughs> สีมันคล้ายๆมะขามนะคะ นี่ ความยาวประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ ก็ตั้งบ่า ใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนไม่หนักนะคะ รุ่นนี้ นี่ น่ารักมากๆนะคะ สีมะขามมันจะรู้สึกมันจะอ่อนกว่าสีกาแฟนิดนึง กาแฟมันจะทึบกว่านะคะ แต่สีจะคล้ายๆกันเลยนะคะ สีมะขามมันจะออกสว่างกว่านิดนึงนะคะ ราคา 390 บาทจะส่งให้ฟรีแถมเน็ตเก็บผมนะคะ ถ้าชื่นชอบสีนี้ก็สั่งได้เลยนะคะ เส้นไหมเกาหลีชนิดด้าน 100% นะคะ ทนความร้อน 180 องศานะคะ 390 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ